ผมสืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ 3564 3565 บทที่ 3564 ในเวลานี้ซูจื้อหยูแทบรอไม่ไหวที่จะมาที่จินหลิงเพื่อพบกับเย่เฉิน หากไม่มีการประชุมแถลงข่าวในตอนบ่ายเพื่อประกาศผู้สืบทอดตำแหน่งต่อผู้เฒ่าตระกูลซูและประธานกลุ่มซูอย่างเป็นทางการ เธอก็คงจะชอบที่จะบินไปทันที ยิ่งไปกว่านั้นเธอมาที่จินหลิงด้วยเหตุผลสองประการ หนึ่งคือแม่ของเขาอาศัยอยู่ในจินหลิงและอีกอย่างคือเขาเป็นผู้ถือหุ้นของอี้สือชิปปิ้งด้วยการลงทุนจำนวนมากในอี้สือชิปปิ้งเขาจึงต้องมาและให้ความสนใจกับสถานการณ์การดำเนินงานบ่อยๆ เย่เฉินไม่คิดมากเพียงเพราะเขาต้องการพบซูจื้อหยูและเหอจือชิวและพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่เพียงต้องการพูดคุยกับพวกเขาเกี่ยวกับกองกำลังคุ้มกันของวังว่านหลง แต่ยังเกี่ยวกับทิศทางการพัฒนาในอนาคตของอี้สือชิปปิ้ง ดังนั้นเขาจึงพูดกับซูจื้อหยูว่า พรุ่งนี้คุณจะโทรหาฉันหลังจากที่คุณไปถึง และฉันจะนัดกับจือชิวแล้วเราจะพบกันและพูดคุยกัน ตกลง ซูจื้อหยูรีบเร่ง ถ้าอย่างนั้นฉันจะไม่รบกวนคุณ เกรซเจอกันพรุ่งนี้ เจอกันพรุ่งนี้ เย่เฉินวางสายและเฉินซื่อไคซึ่งกำลังขับรถอยู่ก็อดไม่ได้ที่จะถามว่า ท่านอาจารย์คุณซูได้ครอบครองตระกูลซูอย่างสมบูรณ์แล้วหรือ ใช่ เย่เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า เด็กหญิงอายุ 24 ปีผู้สืบทอดโชคลาภนับล้านล้านในทุกด้าน น่าจะเป็นคนเดียวในโลก ใช่ เฉินซื่อไคอดถอนหายใจ หลังจากข้อมูลนี้ถูกเปิดเผยคุณซูอาจจะเป็นผู้หญิงที่กระตือรือร้นที่สุดในโลกนี้ที่จะให้ผู้ชายแต่งงานที่บ้าน เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า ใครก็ตามที่แต่งงานกับเธอจะกลายเป็นผู้ชนะในชีวิตในขั้นตอนเดียว ขณะที่เขาพูดโทรศัพท์ของเย่เฉินก็ดังขึ้นอีกครั้ง เมื่อมองลงมาผู้โทรกลับกลายเป็นเฮเลนาจากที่ไกลๆในยุโรปเหนือ เย่เฉินจำได้ว่าตอนที่เขาอยู่ในยุโรปเหนือ จักรพรรดินีสัญญาว่าเฮเลนาจะสืบทอดตำแหน่งต่อจากเขาภายใน3 วันคาดว่าคงเป็นวันนี้ ดังนั้นเย่เฉินรับโทรศัพท์และถามเธอด้วยรอยยิ้มทันทีที่เขาขึ้นมา เฮเลนาพิธีราชาภิเษกของคุณสิ้นสุดแล้วหรือ เฮเลนาพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนมาก คุณเย่พิธีราชาภิเษกของฉันจะจัดขึ้นที่มหาวิหารแคปิตอลในอีก4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงต่อมา เย่เฉินถามโดยไม่รู้ตัว ควรมีพิธีใหญ่ในตอนบ่ายหรือไม่ เฮเลนารีบพูด ไม่นี่มัน10 โมงเช้าแล้ว โอ้ เย่เฉินจำเครื่องบินเจ็ตแล็กได้และหัวเราะกับตัวเอง ฉันขอโทษจริงๆ ฉันลืมเรื่องเจ็ตแล็กไปแล้วคุณอยู่ที่ไหนและนี่เพิ่ง6 โมงเช้าเองเหรอ ใช่ เฮเลนาพูดเบาๆ ฉันตื่นนอนตอนตี 4เพื่อแต่งหน้าและเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อเตรียมการ หลังจากโยนเสื้อผ้าไป2 ชั่วโมงฉันเพิ่งเปลี่ยนชุดใหม่รู้สึกลำบากกว่าแต่งงานอีกมาก แน่นอน เย่เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า การแต่งงานเป็นเรื่องของคนสองคน อย่างดีที่สุดก็คือเรื่องของสองครอบครัว แต่ผู้สืบตำแหน่งราชินีของคุณนี่คือราชวงศ์ทั้งหมดของคุณและแม้แต่คนทั้งประเทศ พิธีใหญ่ หลังจากพูดจบเย่เฉินก็พูดอีกครั้ง ถ้าอย่างนั้นฉันจะแสดงความยินดีกับคุณล่วงหน้าสำหรับการสืบทอดต้าถงสำเร็จ บทที่ 3565 เฮเลนากล่าวขอบคุณ ขอบคุณคุณเย่ หลังจากนั้นเธอลังเลอยู่ครู่หนึ่งและถามอย่างประหม่า คุณเย่ คุณมาที่พิธีบรมราชาภิเษกของฉันได้ไหม เย่เฉินกล่าวขอโทษ ฉันขอโทษเฮเลนาตอนนี้ฉันอยู่ที่จินหลิงดังนั้นฉันไม่สามารถเข้าร่วมพิธีราชาภิเษกของคุณในตอนนี้ได้ นอกจากนี้สำหรับพิธีราชาภิเษกของราชวงศ์ยุโรปของคุณ ฉันปรากฏตัวที่นั่นด้วยใบหน้าเอเชีย ฉันเข้าใจ เฮเลนาพูดด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด ฉันแค่อยากให้คุณอยู่ที่นี่ฉันเลยอดไม่ได้ที่จะถามแม้ว่าฉันรู้ว่าคุณอาจจะรู้มันยากที่จะถอนตัวออกไปและด้วยบุคลิกของคุณคุณอาจไม่ชอบโอกาสแบบนี้ เย่เฉินส่งเสียงฮัมและถามเธอว่า อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าตอนนี้คุณประหม่าหรือเปล่า ประหม่า เฮเลนาบอก เพราะว่าพิธีราชาภิเษกนี้ไม่เพียงแต่เป็นสาธารณะเท่านั้น แต่ยังถ่ายทอดสดไปทั่วโลกด้วยตอนนี้ฉันรู้สึกประหม่ามาก เย่เฉินถามด้วยความสงสัย คุณยังต้องการถ่ายทอดเรื่องเคร่งขรึมเช่นนี้ไปทั่วโลกหรือไม่ ใช่ เฮเลนาตอบอย่างช่วยไม่ได้ เพราะช่วงต้นทศวรรษ 1950 ก่อนพิธีราชาภิเษกของสมเด็จพระราชินีแห่งบริเตน ตามคำขอของประชาชน วิทยุและโทรทัศน์แห่งชาติได้รับอนุญาตให้ทำพิธีราชาภิเษกของเธอ มันถูกออกอากาศสดดังนั้นครั้งนี้ฉันประสบความสำเร็จชาวนอร์ดิกก็ยื่นคำร้องออนไลน์ด้วยหวังว่าจะออกอากาศสดในกระบวนการพิธีราชาภิเษกของฉันหลังจากการปรึกษาหารือระหว่างราชวงศ์และรัฐบาลนอร์ดิกพวกเขาก็รู้สึกว่านี่เป็นวิธีที่จะยกระดับอิทธิพลของพระราชวงศ์และนำราชวงศ์และราษฎรใกล้ชิดกันมากขึ้น เป็นโอกาสดีทางไกลจึงได้ขออนุญาตสถานีโทรทัศน์เว็บไซต์วิดีโอออนไลน์และสื่อต่างๆสำหรับการถ่ายทอดสดฟรี เย่เฉินปลอบโยน อย่ากังวลไปเลยการถ่ายทอดสดทั่วโลกเป็นโอกาสที่ดีสำหรับโลกที่จะได้พบคุณ ตอนนี้ไม่มีราชวงศ์เหลืออยู่ในโลกแล้ว และยังมีราชินีน้อยลงอีกไม่ต้องพูดถึงคุณ ราชินีสาวและสวยฉันเชื่อว่าหลังจากพิธีราชาภิเษกนี้คุณจะกลายเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกนี้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณที่ทำกำไรและไม่เป็นอันตรายไม่เพียงสำหรับคุณและพระราชวงศ์ทั้งหมดนำมา อิทธิพลและผลประโยชน์ที่อาจเกิดขึ้นได้มากขึ้น และสามารถยกระดับความมั่นคงของอำนาจในราชวงศ์ของคุณต่อไปได้ เฮเลน่ารีบถาม คุณเย่ คุณจะดูพิธีบรมราชาภิเษกของฉันไหม ใช่ เย่เฉินพูดอย่างจริงจัง โลกทั้งใบฉันรู้จักคุณในฐานะสมาชิกราชวงศ์ที่จริงจัง และในไม่ช้าฉันจะขึ้นครองบัลลังก์เพื่อเป็นราชินี หนังวัวตัวนี้เพียงพอแล้วสำหรับฉันที่จะระเบิดมานานกว่า10 ปี ดังนั้นฉันจะดูพิธีบรมราชาภิเษกสดบนอินเทอร์เน็ตอย่างแน่นอน เฮเลน่าพูดด้วยความพอใจ คงจะดีมาก คุณเย่คุณต้องไม่โกหกฉัน เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า ไม่ต้องกังวลฉันจะดูการถ่ายทอดสดตลอดเวลาอย่างแน่นอน และปล่อยให้แพลตฟอร์มวิดีโอสั้นของเราทำการออกอากาศในเวลานั้น เพื่อเพิ่มอิทธิพลของคุณในประเทศจีน เฮเลน่าพูดด้วยความยินดี ฉันไม่สนว่าคนอื่นจะไม่ดูตราบใดที่คุณเต็มใจดูฉันก็จะพอใจ เย่เฉินกล่าวด้วยความโล่งใจ ไม่ต้องกังวลฉันจะเชียร์คุณที่จีน เฮเลน่ากล่าวว่า ขอบคุณคุณเยเมื่อ8 โมง2 ชั่วโมงต่อมาฉันจะนั่งรถม้าจากพระราชวังไปยังมหาวิหาร จากนั้นฉันจะสวมเข็มกลัดที่ฉันเตรียมไว้สำหรับคุณอย่างระมัดระวังบนหน้าอกของฉัน อย่าลืมอ่านนะ เย่เฉินถามด้วยความประหลาดใจ เข็มกลัดสำหรับฉันนี่หมายความว่าอะไร เฮเลน่าพูดอย่างเขินอาย ถ้าเห็นแล้วจะรู้ เย่เฉินรู้ว่าเฮเลน่าต้องการจะทิ้งความสงสัย ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการถามคำถามอีกต่อไป อย่างไรก็ตามจู่ๆเขาก็นึกถึงการประมูลและพูดกับเฮเลน่าว่า ยังไงก็ตามมีบางอย่างฉันต้องรบกวนคุณเพื่อช่วยฉันส่งมันให้คุณยายของคุณ คุณยายของฉัน เฮเลน่าถามด้วยความประหลาดใจ คุณต้องการให้ฉันบอกอะไรกับเธอ เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า วันนี้ราชวงศ์ยุโรปและคนชั้นสูงควรเข้าร่วมพิธีราชาภิเษกของคุณใช่ไหม ใช่ เฮเลน่ากล่าวว่า ราชวงศ์ยุโรปเกือบทั้งหมดส่งผู้แทนมา แม้แต่ราชวงศ์ในตะวันออกกลางก็มาด้วย เย่เฉินกล่าวว่า ฉันต้องรบกวนคุณยายของคุณเพื่อช่วยฉันเผยแพร่เรจูเวเนชั่นพิลต่อหน้าคนเหล่านี้